เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับภาพที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นบ้านนะครับเป็นรถนะครับที่บุคคลที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้แหละเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนแรกของกลุ่มอันดามันนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่เรียกได้ว่าอยู่คู่กับ Joy and Coin มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่าสนใจมากๆอย่าพลาดนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอย่าพลาดต้อนรับเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำตัวกับคุณผู้ชมอีกทีดีกว่าครับ
ครับผมอภิชน ไชยกุลครับอยู่จังหวัดภูเก็ตครับผม
นะฮะแล้วก็ตำแหน่งเป็นไงบ้างครับตอนนี้เอาปัจจุบันก่อน
เอาปัจจุบันณตอนนี้ก็
ครับผม
President Twin Network แล้วตำแหน่งสูงสุดครับผม
ถือว่าสูงสุดนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือตำแหน่งสูงที่สุดนะฮะหลังจากที่อยู่กับทางจอยคอยมาในการทำธุรกิจนะครับต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะถือว่า พี่ชนนะครับเป็นบุคคลที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจในการทำธุรกิจกับ
ครับผม
Joy and Coin คุณผู้ชมครับเรื่องราวเนี่ยน่าสนใจมากๆอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ชนเล่าก่อนนิดนึงว่าเริ่มตั้งแต่ปีไหนยังไงครับ
อ๋อพี่ชนเริ่มรู้จัก Joy and Coin สมัยนั้นชื่อว่าเจริญโอสถ
ครับ ครับผม
เมื่อปี 47 กลางปี นะครับมีผู้เปิดโอกาสชื่อคุณพิมพาการแล้วก็อดีตผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงา นะครับ
นะครับก็คือเริ่มที่จะเข้าไปทำธุรกิจตรงนั้น
ครับผม
แล้วช่วงที่ทำตอนแรกๆเป็นยังไงบ้างครับที่พี่ชนเองได้เริ่มไปศึกษาหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือพูดง่ายๆว่ามันเริ่มจากการที่เราไม่พร้อม
ครับ
ทั้งที่ว่า คืนนั้นประมาณ 3 ทุ่ม upline ก็มาคุยธุรกิจเจริญโอสถ
ครับผม
เอายาหยงหึงมา1 ขวดพร้อมกับเอาโครงสร้างของธุรกิจ
ครับ
ให้ดู ตื่นเต้นและอยากทำแต่ไม่มีเงินในการลงทุน ก็คิดอยู่ทั้งคืน
ครับผมแล้วก่อนหน้านี้ครอบครัวหรือว่าอะไรพี่ทำอะไรอยู่ก่อนนะฮะ
อ๋อครอบครัวก็อดีตก็เป็นพ่อค้าตลาดนัด25 ปี
ครับผม
นะครับแล้วก็บวกด้วย เศรษฐกิจ นะครับมันมีการแข่งขันกันอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
ทำให้เราเนี่ย ยิ่งขาย
อืม
ยิ่งเป็นหนี้
อื
แล้วก็บวกกับ
ม
ผมป่วย
อืม
นะป่วยหลายโรค
ครับผม
นะครับกระเพาะริดสีดวงคอเลสเตอรอลไขมัน
อืม อืมอืม
เป็นลมแถมแฟนก็ยังเป็นไมเกรน
โอ้เกือบครบเลยนะเนี่ย ครับผม
และบวกอีกลูกเรียนปริญญาถึง2 คน
อืมนะฮะ
และตอนนั้นก็เริ่มความเป็นหนี้
อืม ครับผม
รวมเสร็จสิ้นในช่วงทำอาชีพ ส่วนตัวนั่นคือขายของตลาดนัด
อืม
เป็นหนี้ถึง1.5 ล้าน
เป็นหนี้ถึง1.5 ล้าน
ครับผม
1.5 ล้านแล้วก็ป่วยอีก
ป่วยครับผม
นะฮะในเรื่องของลูกอีก
ครับผม
นะฮะตรงนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับคุณผู้ชมฟังแบบนี้เนี่ยการขายของเนี่ยมันไม่ได้100%นะฮะในการที่ว่าวันนี้จะขายได้ไหมหรือว่าพรุ่งนี้จะขายได้หรือไม่อะไรอย่างนี้ภาระมันก็เลยมาตกที่พี่ชนเองซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวอยู่แล้วถูกไหมฮะแล้วก็ประจวบกับมีโอกาสในการที่เริ่มไปทำจอยแอนคอย
ครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ นะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยก็คือช่วงแรกๆเนี่ยเริ่มทำไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับในตอนนั้น
ก็เริ่มทำจอยแอนคอยตอนแรกเมื่อปี
ครับ
47 กลางปีถามว่า
อืม
มันใช่ไหม เพราะตอนนั้นจอยแอนคอยมันไม่เหมือนณปัจจุบันนี้
ครับ
เพราะว่ามันมีสินค้าตัวเดียวคือน้ำยาสมุนไพรจีนหยงเหิง
อืม โยงเหิง
และบริษัท สาขาไม่มี
อืม
นะครับในอันดามันไม่มีเลย
ครับ
โมบายก็ไม่มี
อืม
ผู้สำเร็จก็ไม่สามารถให้เห็น
อืม ก็
เลย
เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างไรถูกไหมฮะเลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไรเพราะว่า
<coughs> ใช่ คิดอยู่เหมือนกัน
อืม
ว่าถ้าเขาดื่มยาและถ้าเขาเกิดตายขึ้นล่ะ
ครับ เออ
และชีวิตเราไม่ติดตารางเหรอ
ครับผม
และถ้าสมมติว่าเราทำแบบเต็มที่กับธุรกิจนี้
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดบริษัทเกิดเจ๊งล่ะ ชีวิตเราจะเหลืออะไรทั้งครอบครัว
เอออันนี้มีเป็นการคิดหลายอย่างเหมือนกัน
มันตอบโจทย์ให้เราไม่ได้ถูกต้อง
นะฮะก็คือยังตอบโจทย์ไม่ได้ว่าเอ๊ะไอสิ่งที่ถ้าสมมติว่าเราทำลงไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
หรือว่าอะไรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร
ครับ ครับผม
แต่ก็ยังทำ
ก็ทำ
อืมอะไรที่เรายังคงต้องทำไปเรื่อยๆครับ
สาเหตุที่ทำบอกตรงว่าแรงบันดาล คือหนี้ไง
อืม
หนี้และก็ลูกเรียนและก็ตัวเองป่วย
ครับ อืม
เพราะว่ามันไม่มีอาชีพไหนอีกแล้ว
ครับ
ที่ทำให้ คนไม่มีความรู้อย่างพี่เนี่ย
ครับ
นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ส่วนมากคนมีความรู้ซึ่งไปประกอบอาชีพได้
อืม ครับ
แต่พี่เป็นพ่อค้า
อืม
ฉะนั้นถามว่าพ่อค้าถ้าเราไม่เลือก
ครับ
อาชีพนี้
อืม
ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิของเราอ่ะมันไม่เหมาะกับอาชีพอื่นแล้วนอกจากเราต้องหาธุรกิจเครือข่าย
อืม อืม ครับผมอืม
นะครับนอกจากต้องหาธุรกิจเครือข่ายเพราะธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่หนึ่งไม่จำกัดเรื่องความรู้ความสามารถอายุมากน้อยไม่เกี่ยว
ครับผม อืม อ่าฮะ
นี่คือทำให้พี่ประทับใจแล้วก็ตัดสินใจ
อืม
ศึกษา MLM หลายหลายบริษัท
อืม อ๋อก็คือดูหลายบริษัทคือไม่ได้พอคือไปทำกับจอยคอยก็ไม่ได้ดูอย่างเดียวก็ดูอย่างอื่นด้วยบริษัทอื่นด้วยว่าศึกษาว่าเป็นอย่างไรอะไรยังไง
ครับ ศึกษาครับ ครับความต่างว่าระหว่างจอยแอนคอยที่เราตัดสินใจลงมือทำลงทุนเนี้ย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
กับธุรกิจเครือข่าย
อื่นๆ
บริษัทอื่นน่ะ
ครับ
มันมีความเหมือนความแตกต่างอยู่ตรงไหนบ้าง จะได้เอามาวิเคราะห์เพราะว่าเราต้องฝากชีวิต
อืม ครับ อืม
และครอบครัวของเราไว้กับธุรกิจที่เราคิดว่ามันใช่พอศึกษาแล้วก็ดื่มน้ำยาสมุนไพรจีนหยงเหิงแล้วก็ มองถึงธุรกิจที่
ครับ
upline
อืม
คุยให้ฟัง
ครับ
นึกในใจว่าเราต้องปลดหนี้ได้
อืม
เราต้องสำเร็จและเราต้องทำได้
อืม
เพราะบริษัทจอยแอนคอยเป็นบริษัทเดียวเท่านั้นที่จ่ายทุกวัน
อืม
จ่ายทุกวันไม่หยุดวันราชการ
ครับ
ซึ่งมันตอบโจทย์ให้คนจนคนเป็นหนี้คนป่วยลูกเรียนปริญญาอย่างพี่เนี่ย
อืม ครับ
สามารถทำได้เพราะว่างานประจำพี่ออกไปตลาดนัดพี่ก็ได้เงินทุกวัน
อืม ครับ
ฉะนั้นจอยแอนคอยลงทุนทุกวัน
อืม
ไอ้ลงทุนครั้งเดียวแต่เราได้ทุกวัน
ลงทุนครั้งเดียว มีรายรับทุกวัน
ถูกต้องครับผม
ได้ทุกวัน
ครับผม
ได้ในที่นี้นะครับคุณผู้ชมครับหมายถึงรายรับเนี่ยเข้ามาทุกวันสามารถรับรู้ได้ทุกวันว่ามันมีรายรับเข้ามาอย่างแน่นอน
ครับผม ครับผม
มาถึงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนเปิดรายการว่า พี่ชนเองหรือว่าบุคคลที่นั่งอยู่กับผมตรงนี้เนี่ยเป็นบุคคลแรกนะฮะในกลุ่มอันดามันที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว รวดเร็วอย่างไรครับคุณผู้ชมครับในตำแหน่ง manager 8 เดือนเพียง8 เดือนเท่านั้นนะฮะที่ประสบความสำเร็จกับ
ครับผม
manager
ครับ
อะไรมีวิธีการทำอย่างไรถึงให้ประสบความสำเร็จเร็วถึงขนาดนั้นครับ
วิธีการทำอย่างไรตอนนั้นบอกตรงว่าเชื่อ
อืม
นะครับตัดสินใจเชื่อตั้งแต่ลงสมัคร
ครับ อืม
นะครับเชื่อตัวเองก่อน
ครับ อืม
ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าบริษัทจะเป็นอย่างไรแต่เชื่อตัวเองก่อนว่า
ครับ
จะต้องทำยังไงก็ได้ให้ครอบครัวเรามีความสุข
อืม อืม
พอเชื่อตัวเองเสร็จแล้วหลังจากนั้นวิธีการ
ครับ
ดื่มยาพอดื่มยาเชื่อในสินค้าอีก
อืม
เพราะสินค้ามันตอบโจทย์ได้
อืม
และเชื่อในระบบการจ่ายเงินที่จ่ายทุกวัน
ครับ
และที่สุดยอดที่สุดของความว่าเชื่อ
ครับ
วิสัยทัศน์ของดร.สมชาย
อืม
เพราะดร.สมชายเป็น บุคคลแบบอย่างตัวอย่าง ให้กับธุรกิจเครือข่ายอื่น
อืม
ผมเชื่อนะครับ
ครับ
เพราะท่าน เป็นคนที่ให้ทุกอย่างให้แนวคิดให้ความรู้
อืม ครับ
ผมเคยท้อ
อืม
ตอนนั้นแต่ดร.สมชายให้กำลังใจผม
อืม ครับจำประโยคที่ดร.สมชายบอกได้ไหมในการให้กำลังใจ
ครับผมคำหนึ่งท่านบอกว่า คุณอภิชน
อืม
คุณสำเร็จ manager มาได้อย่างไร
ครับ
คุณลองหวนกลับไปดูว่าตอนแรกที่คุณตัดสินใจทำจอยแอนคอยดูสิ
อืม
คุณทำแบบไหน
อื
คุณกลับไปทำแบบเดิม ถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จชีวิตและครอบครัวของคุณผมดูแลส่งลูกให้คุณเรียน มันเป็นอะไรเหมือนกับว่า พี่มีพันธสัญญากับดร.สมชายตั้งแต่วินาทีนั้น
ครับ
จนถึงณปัจจุบันนี้ ดร.สมชายคือพ่อทางธุรกิจของครอบครัวไชยกุล
มีกำลังใจขึ้น
ครับผม
เดินหน้าต่อ
เดินหน้าต่อทำเหมือนท่านบอก
ครับ
ทำเหมือนท่านบอกและ2 ปีก็ประสบความสำเร็จตำแหน่ง director และก็ 3 ปีก็ตำแหน่ง
ครับ
President Balance Team
การที่เราเริ่มที่จะเดินขึ้นไปใหม่
ครับ
นะฮะช่วงที่เราล้มแล้วเราเริ่มเดินขึ้นใหม่
ครับ
ในการที่จะไปหามา
ครับ
ช่วงนั้นมีวิธีการทำอย่างไรเป็นยังไงบ้างครับ
วิธีการทำทุกวัน ทำอย่างต่อเนื่อง ทำแบบมุ่งมั่นเพียรพยายาม บางครั้งออกไปทำงาน
ครับ
ต่างจังหวัดค่ำไหนนอนนั้น นอนข้างถนน
ครับ
คอดเข้าห่อไปจากบ้าน เพราะไม่มีเงินเติมน้ำมันไม่มีเงินทานข้าว
ครับ
นะครับถามว่าท้อไหมณตอนนั้นคือบอกตรงว่าไม่มีคำว่าท้อแล้วเพราะมันไม่มีอาชีพให้เราเลือกแล้วไง กับชีวิตของผู้ป่วยคนแก่และลูกปริญญาและตัวเองก็เป็นหนี้ถึง1.5 ล้าน
ครับ เป็นหนี้ ครับผม ก็ต้องทำ
ครับผม
ก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับผม
จนประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ได้ตำแหน่ง director แล้วเป็นไงบ้างฮะ
ได้ตำแหน่ง director ถามว่ามีเงินเก็บไหมไม่มีครับ
ยังไม่มี
ครับเพราะ เงินที่ได้มาทุกบาทตั้งแต่ manager director
ครับ
เราจะต้องสร้างทีม เราจะต้องบริหารทีม
ครับ
นะครับคุยกับแฟนก็บางครั้งก็มีปากมีเสียงกันเพราะผู้หญิงส่วนมากจะเป็นฝ่ายเก็บเงินแต่
เก็บเงิน
เราไม่ได้เก็บเงิน
ครับ
คือพี่จะใช้เงินบริหาร เพราะวันนั้นถามว่าผู้ประสบความสำเร็จมีพี่อยู่คนเดียว
ครับ
ฉะนั้นอะไรที่พี่ให้ได้ พี่ต้องแลก ไอ้สิ่งที่พี่ให้พี่ไม่ได้คาดหวังว่าพี่จะมีถึงวันนี้ ปรากฏว่า ภายใต้องค์กรของพี่ทั้งหมดเขาประสบความสำเร็จ30กว่าท่าน
ครับ
นะครับ30กว่าท่าน
ครับ
ระยะแค่8ปี ถือว่ามันเป็นอะไรที่ ตอบความรู้สึกเลยว่ามันคุ้มอ่ะ มันคุ้มในสิ่งที่เราแลก มาตั้งแต่สมัย 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับผม นะฮะถือว่า เขาเรียกว่าอะไรคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราได้นั่งสัมผัสกันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ได้เห็นเขาเรียกว่าคือนั่งใกล้ๆกันอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมสัมผัสได้ถึงเขาเรียกว่าความสุขความอิ่มเอมความจริงใจความอะไรหลายๆอย่างนะฮะที่พี่ชนเองเนี่ยพยายามที่จะมอบให้กับลูกทีมพยายามที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะฮะผมเชื่อว่า ช่วงเวลาที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะน่าจะได้เรื่องราวอะไร สักนิดหนึ่งแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าข้อคิดแง่คิดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราบอกเลยว่าวันนี้ที่เราได้พูดคุยกันเรามาถึงที่นี่จังหวัดภูเก็ตนะครับเรามาดูชีวิตความเป็นอยู่ กลุ่มคนที่อยู่ในแถบอันดามันตรงนี้นะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างและเราได้สัมผัสกับบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่สร้างเครือข่ายในกลุ่มอันดามันแล้วเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว อีกช่วงถัดไปครับคุณผู้ชมครับต้องพลาดไม่ได้นะในการที่เราจะถ่ายทอดเรื่องราวในการที่จะทำให้คุณผู้ชมประสบความสำเร็จจาก เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่ ดีจริงๆแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราติดตามกันในช่วงหน้าครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาในช่วงนี้นะฮะแน่นอนว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบุคคลที่คุยกับผมเนี่ยพี่ชนเองนะครับก็อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นบุคคลที่สร้างกลุ่มอันดามันขึ้นมาแล้วก็เป็นบุคคลที่อยู่ในความสำเร็จนะครับกับบริษัท Joy and Coin จริงๆแล้วนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้เนี่ยทาง Joy and Coin เองนะครับมีวิวัฒนาการมีการพัฒนานะครับระบบต่างๆในการ ตอบสนองความต้องการของคุณผู้ชมทุกๆคนที่จะมาร่วมในการทำธุรกิจ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย มันไม่ได้มีความสะดวกสบายแบบนี้ ผู้ที่ถ่ายทอดได้แน่นอนต้องเป็นพี่ชนอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราคุยกันต่อดีกว่าพี่ชนนะครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ในช่วงเบรกที่แล้วโหผมได้พูดคุยผมได้เห็นถึงเขาเรียกว่าความสู้นะไม่ว่าจะล้มจะลุกจะมีปัญหาอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ว่าจริงๆเนี่ยเราก็มีจุดมุ่งหมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้เรื่องของลูกเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เรื่องของโรคที่เราเป็นอยู่ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือกำลังใจสูงสุดนะฮะในการทำธุรกิจ
ครับ เออ ครับ
ต้องบอกอีกว่าก่อนที่จะประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ย เครื่องมืออุปกรณ์ที่จะตอบสนองของผู้ที่ทำธุรกิจในช่วงก่อนช่วงแรกๆเลยพี่ชน
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็เมื่อก่อนบริษัทเปิดมาเมื่อปี 45
ครับ
และพี่ชนก็ตัดสินใจทำเมื่อปี 47 กลางปี
ครับผม
ถามว่าตอนนั้น เรื่อง ระบบ
อืม
บอกตรงๆว่าถ้าคนไม่คิดสู้
อืม
ทำยากนะครับ
อืม
เพราะว่า มันไม่สามารถให้เรา เห็น
ครับ
จับต้องได้
อืม
นะครับโดยเฉพาะสาขา
อืม
แล้วก็สินค้าผู้ประสบความสำเร็จ
ครับ อืม
ฉะนั้นก็เปรียบเสมือนกับว่าวันนี้ที่พี่ชนประสบความสำเร็จก็
ครับ
ที่ผ่านมา พี่ก็เปรียบเสมือนกับคนที่ต้องมาบุกเบิก
อืม
ป่ารก
ครับผม
ถนนยังไม่มี
อืม
ถางป่า
คือเรียกว่า
แล้วก็ตัดถนน
ต้องใช้มือถอน
ใช่
หญ้าถางป่ากันนี่แหละอืม
ใช่ ใช่ จนณปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นถนนลูกรังหรือคอนกรีตไปแล้ว
อืม อืม
นะครับที่ผ่านมาถ้าคนไม่คิดสู้
ครับ
นะครับไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
อาจจะทำไม่ได้
อาจจะทำไม่ได้อือฮึแต่ด้วยพี่ชนเองแล้วเนี่ยความมุ่งมั่นอย่างชัดเจนแน่นอนนะฮะแล้วปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าทาง
ครับผม ครับ ครับผม
Joy & Coin เองนะครับมีเขาเรียกว่ามีเทคโนโลยีต่างๆนะครับมีเครื่องมือมีอุปกรณ์ต่างๆในการตอบสนองทำให้ธุรกิจเนี่ยเกิดง่ายขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จง่ายขึ้น
ครับ ครับผม ครับผม
พี่ชนมีการเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ พัฒนาเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็ทุกท่านครับ ก็ที่ผ่านมาเหมือนที่ผมบอก
อืม ครับ
แต่ณปัจจุบันนี้ผมอยากบอกและอยากตอกย้ำทุกท่านว่า ธุรกิจ Joy and Coin เป็นธุรกิจเดียวเท่านั้น
อืม
ที่ตอบโจทย์
ครับ
ให้กับทุกท่าน ที่กำลังรอ หาโอกาสดีๆ
อืมอืม
นะครับเพราะว่าณวันนี้ ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้ประกอบการ
ครับ
ซึ่งเล็งเห็น ทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่า
อืม
ทำยังไงให้คนบนโลกใบนี้ มีรายได้ไม่จน
อืม
ท่านเลยจัดระบบ
ครับ
นะครับ ดร.สมชายเป็นคนจัดระบบไม่ว่าจะเป็นระบบออนไลน์
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นระบบอีคอมเมิร์ซ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นระบบโดยเฉพาะตอนนี้
อืม
นะครับระบบ e-wallet
e-wallet
e-wallet ผมบอกตรงว่าตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจ
ครับ
นะครับพี่ไม่เข้าใจ
อืม ครับ
แต่พอมาฟังรายละเอียดนะครับกับคนที่เขาใช้อยู่
อืม ครับผม
ทำอยู่
อืม
เฮ้ยทำไมมันง่ายและสะดวกอย่างนั้น
อืม
บ่งบอกถึงว่าเฮ้ยวันนี้เราเป็นเจ้าของนะ
อืม
เหมือนที่ดร.สมชายคุยให้ฟังเวลาเราไปประชุม
ครับ
MDP
ฮะ
ซึ่งมันตอกย้ำ
อืม
ว่าต่อไปเนี้ยคนที่ตัดสินใจทำธุรกิจ Joy and Coin เนี่ย
ครับ
มันมีพร้อมให้ทุกท่านอยู่ที่ว่าท่านเห็นโอกาสท่านจะทำมันหรือไม่แค่นั้น
อืม อืม อืมคือเรียกว่ามีการตอบสนองความต้องการทุกอย่างแหละไม่ว่าจะอะไรใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้องครับผม ครับผม
วันนี้ได้สร้างเครือข่ายต่อไปไหมเป็นยังไงบ้างครับ
หมายถึงว่า
หมายถึงตัวพี่ชนเองสร้างเครือข่ายต่อ ไปเรื่อยๆไหมครับ
ก็ถามว่าหยุดไหมไม่หยุด
อืมยังไม่หยุด
ไม่หยุด ถามว่าธุรกิจ Joy and Coin
ครับ
เกษียณได้ไหมเกษียณได้
อืม อืม
แต่วันนี้ทำไมถึงไม่หยุดเพราะพันธสัญญากับองค์กร
ครับ อืม
ตราบใดถ้าองค์กรไม่สำเร็จมากเท่าไหร่ วันนั้น President อภิชนคงจะไม่หยุด
อืม
นะครับเพราะสงสารคนที่เราให้พันธสัญญากับ
ครับ
คนเหล่านั้น
อืม
ฉะนั้นณวันนี้
ครับ
ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านที่ได้ฟังรายการนี้
อืม
นะครับได้ชมรายการนี้ ผมคือส่วนหนึ่ง ต้องการให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ
ครับ
อย่างมั่นคงและยั่งยืนจิตเช่นผมครับ
อืม อืมถือว่า Joy and Coin ให้โอกาสพี่ชน
ครับ
ในเวลานี้พี่ชนก็ให้โอกาสอีกหลายต่อหลายคน
ถูกต้องครับผม
นะฮะเพื่อให้หลายๆคนเหล่านั้นเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุข
ครับ ครับ
อย่างที่ผมบอกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับกับธุรกิจ Joy and Coin ไม่ได้หยุดนะครับในการคิดที่จะพัฒนาหรือว่าคิดที่จะทำเขาเรียกว่าอะไรอะสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะฮะนอกจากธุรกิจที่ทำอยู่นะครับพี่ชนเองก็ยังมองเห็นถึงอนาคตข้างหน้าว่าเราควรที่จะทำอะไรต่อไปนะฮะดูที่ดูทางไว้
ครับ
บางอย่างครับว่าจะทำอะไรต่อบ้างช่วงนี้
ก็ถามว่าดูที่ดูทางไหมตอนนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
กำลังสร้างรีสอร์ท
อืม
นะครับกำลังสร้างรีสอร์ทเพราะว่าโกดังปุ๋ย
อืม
นะครับในนามของพี่เอง
ครับผม
นะครับล้านกว่าบาท
อืม
นะครับก็เสร็จแล้ว
ครับนะฮะ
นะครับสมบูรณ์แบบแล้ว
อืม
และก็หลังจากนั้นคือกำลังโครงการจะสร้างรีสอร์ทต่อ
อืมอืม
เพื่อให้ทุกท่าน
อืม
โดยเฉพาะชาว JNC
อืม
ได้มาใช้บริการ
ครับ
แล้วก็พี่ก็เล็งไปไกลว่า
อืม
ในเมื่ออาเซียนเข้ามา
อืม
ทุกคนจอยแอนคอย
อืม
นะครับจะอยู่ดีกินดี
อืม
นะครับ
มากขึ้นกว่าเดิมด้วย
มากขึ้น
มากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
นะครับ
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับเชื่อว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้ชมรายการของเราไปในขณะนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าโอกาสมาถึงหน้าจอทีวีถึงบ้านคุณนะครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะครับเหมือนที่พี่ชนเองนะครับได้สร้างโอกาสขึ้นมาได้รับโอกาสดีๆนะฮะจากบุคคลที่ชื่อดร.สมชายหัสศิริละหานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะครับ รับโอกาสนี้เอาไว้นะฮะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรชีวิตเป็นอย่างไรเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร อะไรครับคุณผู้ชมครับหลายคนนะครับสอบถามนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าอยากจะรู้คำถามนี้แน่นอนนะครับว่าแล้ววันนี้เนี่ยผมก็นั่งอยู่กับ บุคคลที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ดูแลในกลุ่มอันดามันคำถามนี้ต้องถามบุคคลคนนี้แหละนะครับว่าวันนี้ถ้าหลายคนกำลังดูรายการของเราอยู่ อยากจะเริ่มคำถามคือจะประสบความสำเร็จไหมครับ
ถ้ามาเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ใช่ไหม
ว่า
จริงๆแล้วเป็นคำถามที่สุดยอดมาก
ครับ
นะครับ เพราะคนที่ถามแบบนี้ เขากลั
อือฮึ
วว่าวันนี้เขาสายเขาช้า
ครับ อืม
อีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะคิดว่าทำแล้วคนข้างบนคนมาก่อนรวย
ครับ
นี่คือเป็นคำถามที่หลายๆคนอาจจะมุมมองหนึ่งเขาจะปฏิเสธในธุรกิจนี้
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นทุกท่านครับ ถ้าท่านคิดว่า ท่านคิดอยู่แบบนี้ ขอให้ท่านเปลี่ยนความคิด
อืม
เพราะเปรียบเสมือนกับว่าผลส้ม
อืม
คุณไปซื้อส้มคุณไม่รู้ว่าส้มลูกนั้นจะเปรี้ยวหรือหวาน
ใช่ครับ
นอกจากว่าคุณต้องปอก เปลือกออก
ครับอืม
และชิมมันดู
ครับ
ฉะนั้น JNC ก็เหมือนกัน
อืม
นะครับอย่ามองแค่ผิวเผิน
อืม
เข้ามาศึกษาเพราะที่ผมศึกษามา8ปีนี้
ครับ
ไม่ว่าบริษัทเปิดมาเข้าปีที่ 12จะเป็นใครก็แล้วแต่ที่อยู่เป็น
ครับ
upline ผมถือว่าเขากับผมก็รายได้เท่ากัน
อืม อืม
เพราะว่าด้วยระบบของดร.สมชาย
ครับ
ดร.สมชายมี limit ในการจ่ายแผน Balance Team
อืม
วันละ 15,000 ทุกคน
ครับ
จะมาก่อน
อืม
เป็น10 ปีหรือว่าทุกท่านที่ตัดสินใจทำตอนนี้เท่ากันครับ
ครับ อืม
นี่คือการันตีได้
นะครับนะฮะนี่ถือว่าเป็นการการันตีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าการที่เริ่มทำตอนนี้ก็ไม่ได้สายเกินไปแล้วก็มีรายได้กลับคืนมาอย่างแน่นอนเอาละครับผมเชื่อว่าวันนี้เนื้อรายการของเรานะฮะ ได้เรื่องได้ราวแล้วก็ได้สาระมากๆนะครับกับการทำธุรกิจกับทาง Joy and Coin รวมไปถึง President ของเราคนนี้เนี่ยได้ถ่ายทอดเรื่องราวถ่ายทอดข้อมูลต่างๆให้กับคุณผู้ชมเกือบจะหมดเลยนะครับแต่ถ้ายังมีเรื่องราวอะไรติดอยู่ในใจหรือว่าสงสัยสามารถที่จะโทรสอบถามได้ตลอดเวลานะฮะที่คุณผู้ชมจะได้คำตอบที่ดีอย่างแน่นอนก่อนที่เราจากกันในวันนี้นะครับพี่ชนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาก็ผมเชื่อว่าคือตัวผมเองถ้าเกิดได้ฟังตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดผมเป็นคนดูรายการอยู่
ครับผมครับผม ครับผม
ผมก็รีบหยิบหูโทรศัพท์โทรเลยนะฮะผมคงไม่รอช้าว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเราจะประสบความสำเร็จไหมเอ๊ะจะเป็นอย่างไรถ้ายังเอ๊ะเอ๊ะอยู่ก็ยังเอ๊ะต่อไปสุดท้ายอยากจะให้พี่ชนฝากถึงคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่า อะไรหรือว่าเรื่องราวอะไรที่จะทำให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่พี่ชนอยากจะฝากกับคุณผู้ชมครับ
ครับผมทุกท่านครับทุกท่านที่ชมรายการ JCTV อยู่ ผมอยากเชิญชวนนะครับให้ทุกท่าน ที่ดูรายการนี้ นะครับลองโทรศึกษาผมดูสิครับ เพราะว่าวันนี้ผมรู้ว่าหลายๆท่านมีชีวิตเหมือนผม หลายๆท่านที่ รอวันเกษียณ หลายๆท่านที่เบื่องานประจำ หลายๆท่านที่เป็นหนี้ ทั้งหมดนี้ไม่สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกท่านผู้ชมได้ แต่ตรงนี้สิครับ Joy and Coin อย่างน้อยผมคนหนึ่ง ที่สำเร็จสูงสุดในบริษัท MLM ที่หลายๆคนฟังแล้วไม่อยากทำหลายๆคนกลัวทำแล้วไม่สำเร็จกลัวทำไม่ได้กลัวล้มเหลว จริงๆแล้วทั้งหมดนั้น ท่านคิดเอง นะครับ วันนี้ถ้าท่านอยากปลดหนี้ วันนี้ถ้าท่านอยากเกษียณอายุ โดยมีความมั่นคงในชีวิต และหลายท่านที่คิดจะเปลี่ยนงานโดยเฉพาะลูกจ้าง นะครับ ตัดสินใจมาทำ Joy and Coin สิครับ เพราะ Joy and Coin นะครับ เป็นคำตอบสุดท้าย ผมเชื่อเหลือเกินว่า ทุกท่านที่ชมรายการนี้อยู่ ผมคนหนึ่งอยากช่วยทุกท่าน ไม่ว่าท่านดูรายการนี้ที่ จังหวัดไหนประเทศไหน แต่อย่างน้อย ภายใต้จิตใต้สำนึกของคนนี้วันนี้เขาไม่เก่ง แต่เขาประสบความสำเร็จ และทุกท่านเก่ง ท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านจะทำไม่ได้ เพราะผมไม่เก่งผมสำเร็จและผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านที่ดูรายการนี้อยู่ ท่านทำได้แล้วก็ท่านสำเร็จถ้าท่านอยากให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืนโทรหาผมสิครับยินดีครับผม
นั่นนะครับก็เป็นเรื่องราวแล้วก็การสรุปนะฮะจบรวบยอดนะฮะสำหรับพี่อภิชนที่เรามาพูดคุยกันถึงจังหวัดภูเก็ตในวันนี้นะครับแน่นอนคุณผู้ชมอย่ารอช้าที่จะได้รับโอกาสดีๆนะครับแล้วก็วันนี้มามอบให้ถึงหน้าจอแล้วขอบคุณพี่อภิชนมากๆที่ให้เกียรติกับรายการ
ครับผม
Just Change ของเรานะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับแม้จะเป็นเวลาอันสั้นแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมโทรเบอร์ที่คุณอยู่ที่หน้าจอชีวิตของคุณผู้ชมนะครับจะยืดยาวอีกยาวนานและก็มีความสุขอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วกลับมาติดตามรายการ Just Change ได้ใหม่นะครับทุกๆวันศุกร์นะครับเวลา 20:30 นทาง JCTV ของเรานี่แหละนะครับช่อง PSI 126 นะครับคุณผู้ชมครับก็สามารถติดตามได้และสามารถรับชมรายการของเราสดๆได้นะครับคุณผู้ชมครับทาง www.jctv.in.th นะครับสามารถรับชมได้ทั่วโลกอยู่ที่ไหนก็รับชมได้และที่สำคัญอย่างที่พี่ชนบอกไปรวยได้ทั่วโลกเหมือนกันนั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมและพี่อภิชนรวมถึงทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ